มี เอฟ ซี ถามมาว่าน้องเชอยังกินนมแม่อยู่ไหมคะตั้งแต่ที่แว่นเข้าโรงพยาบาลก็งดแล้วน้องก็ได้รู้จักกับนมเสริมก็ไม่ยอมดูดนมแม่ดูดแค่ตอนกล่อมนอน
ก็ นม มี
ว่าแล้วก็ไปชงนมให้น้องเชอก่อนนะคะ งอแงหิวแล้วชงด้วยน้ำอุ่น
จะ
สี่สิบห้า องศา น้องเชอรอแม่ชงนมแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วเวลาหิวกับเวลากินอิ่มเนี่ยอย่างกับคนละคนสามีก็บอกว่าเหมือนแม่นั่นแหละคนจะบอกว่าตั้งแต่มีเครื่องกรองน้ำฟิลิปตัวนี้ชีวิตแม่ลูกอ่อนง่ายขึ้นเยอะเลยว่าสามารถชงนมชงชากาแฟต้มมาม่าก็ได้ด้วยเครื่องกรองน้ำที่แบบครบจบในที่เดียว
สา เว เลย ทุก เพราะ เป็น ที่
กรองน้ำด้วยระบบ อาร์ โอ ได้น้ำดื่มที่สะอาดสามารถกำจัดตะกอนสนิมคลอรีนที่ตกค้างสารอินทรีย์แบคทีเรียเชื้อโรคสารอะนินได้อย่างมีประสิทธิภาพอัตราการกำจัดมากกว่า
สา ส
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์วันนี้อากาศดีด้วยนะทุกคนฝนตกด้วยเย็นสบาย
และ
นี่ก็เพิ่งเติมน้ำเข้าไปในเครื่องนะคะ ก็สามารถกดดื่มได้เลยชีวิตสามีก็ง่ายขึ้นด้วยนะ
แล้ว
ไม่ต้องกรอกน้ำเข้าตู้เย็นเดี๋ยววันนี้ใจดีมาชงโกโก้ให้คุณสามีกินดีกว่าสามีเพิ่งซื้อมาเขาบอกเป็นโกโก้แท้เวลาชงโกโก้กาแฟก็กดความร้อนไปที่
เว
เก้าสิบ องศาชีวิตคู่ของเราไม่ค่อยจะหวาน
สา
ต้องหมั่นเพิ่มความหวานสักหน่อยชีวิตคู่ของเราจะได้หวานตลอดเวลาโอเค
โอ
เสร็จแล้วแก้วนี้ สองพันอายอเย็นนะทุกคนชอบอันนี้มากเลยเป็นที่รองเวลากรอกน้ำก็เป็นแบบแม่เหล็กนะนี่ดูดเข้าไปถ้าชงชาก็กดความร้อนไปที่
ถือ มันเป็น แล้ว แล้ว
แปดสิบห้า องศาเลือกได้เลยว่าจะเอาน้ำเท่าไหร่ห้าร้อย
แล้วก็ มี
มิลลิลิตร สามร้อย มิลลิลิตร สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรสำหรับคนขี้ลืมไม่อยากยืนเฝ้าน้ำก็จะหยุดให้อัตโนมัติของมันดีต้องมีติดบ้านมันกรองน้ำแล้วมันก็ร้อนพร้อมกันแล้วก็ร้อนไวภายในสามวิก็ตั้งค่าอุณหภูมิได้สี่ระดับเอาร้อนเอาเย็นแค่ไหนก็กดได้เลยถูกใจแม่ลูกอ่อน
แอล เดี๋ยว มัน แล้วน่ะ แล้ว จะ
แล้วก็ยังมีโหมดป้องกันจากเด็กก็จะล็อกให้อัตโนมัติด้วยนะเพื่อป้องกันน้ำร้อนนี้แล้วก็ยังเปลี่ยนไส้กรองเองได้ไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องจ้างช่างแค่บิดกดลงนิดนึงแล้วก็หมุนแล้วก็เอาขึ้นได้เลยแบรนด์ฟิลิปให้ความมั่นใจกับลูกค้านะคะ
แล้ว ลวก แบ
ว่าจะมีไส้กรองให้เปลี่ยนตลอดการใช้งาน สิบ ปีภายใน
หัก
สิบ ปีหาไส้กรองเปลี่ยนไม่ได้สามารถแลกซื้อเครื่องรุ่นใหม่ได้ในราคาไส้กรองดีไหมล่ะคุณสามีก็ชอบกินอะไรที่แบบชงๆซะด้วยว่าแล้ววันนี้ก็ไม่รู้จะกินอะไรนะคะ
มันกอง สิ
ก็เลยต้มมาม่านึกอะไรไม่ออกก็ต้มมาม่าเพราะว่าบางทีก็แบบขี้เกียจทำมาม่ากระป๋องนี่แหละง่ายสุดว่าอยากกินบ่อยนะคะ
กิน เพราะ แต่
นานๆกินทีเพราะว่าแว่น่ะจะไม่กินอะไรซ้ำๆ
เพราะ แบบ
ว่าในแต่ละวันนะอาหารจะหมุนเวียน วันนี้กินหมูวันนี้กินอาหารทะเลวันนี้กินไก่อะไรประมาณนี้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะเยอะไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีว่าแล้วก็เห่อของใหม่นะคะ
การ เพราะ
เดี๋ยวจะมาเติมน้ำให้ดูเครื่องมีขนาดความจุ
ตัว
หนึ่งจุดห้า ลิตรและถังน้ำจุได้
และ
สามลิตรแว่นก็จะเติมให้ถึงจุดที่เขาขีดให้นะคะก็ยกใส่ตัวเครื่องได้เลยแค่นี้ง่ายๆจบในชีวิตแม่บ้านอย่างเราและชีวิตแม่ลูกอ่อนก็ง่ายขึ้นเยอะเลย
ลิตร แล้ว แค่